นี่มันมืดค่ำแล้วนะปิ่นมุกใบหยกไม่กลัวมนุษย์หมาป่าเหรอลูก
ไม่คิดเลยนะใบหยกว่าคุณพ่อจะเชื่อเรื่องมนุษย์หมาป่าด้วย เข้าบ้านกันเถอะใบหยก
ปิ่นมุกใบหยกแกฆ่าลูกฉันครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยแกไว้แน่
สกีบิดี้มาแล้วปิ่นมุก สปีกเกอร์แมนกับทีวีแมนก็มาแล้วเหมือนกันเธอว่าใครจะชนะปิ่นมุกก็ลองสู้ดูสิ สปีกเกอร์แมนปล่อยเสียง sonic boom โอ้ยทำยังไงดีครับลูกพี่ เดี๋ยวฉันจะยิงมันเอง โอ้ย เจ็บแล้วสิสปีกเกอร์แมน ไม่ใช่หรอกใบหยกน้ำลายเธอมันโดนแขนฉัน ก็ลองยิสิปิ่นมุก
เอ้ยเด็กๆเด็กๆเล่นอะไรกันเนี่ยเล่นน้ำลายไม่ได้นะลูกนะนี่มันมืดค่ำแล้วนะปิ่นมุกใบหยก หนูมาเล่นแบบนี้ไม่กลัวมนุษย์หมาป่าเหรอลูก
อะไรเหรอคะคุณพ่อ
วันนี้ยิ่งพระจันทร์เต็มดวงอยู่ด้วยถึงจะไม่กลัวยังไงก็ไปล็อกบ้านล็อกประตูให้ดีนะลูก เดี๋ยวพวกมนุษย์หมาป่าจะเข้ามากินเรา
ถ้ามีมนุษย์หมาป่าจริงอะ หนูจะยิงมันให้ไส้แตกเลย
ไปลูกไปไปเร็ว
ก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะ ไม่คิดเลยนะใบหยกว่าคุณพ่อจะเชื่อเรื่องมนุษย์หมาป่าด้วย เฮ้ย ปิ่นมุกเธอได้ยินเสียงอะไรไหมอะ ได้ยินเหมือนกันอะเสียงหมา ออกไปดูกันมา เธอเห็นในมือฉันไหมใบหยกฉันถืออะไรอยู่ฉันอะจะยิงมันให้ไส้แตกเลยนี่จะขัดลำกล้องโชว์เลย เฮ้ยปิ่นมุกฉันว่าเรากลับกันเถอะ ไม่ ฉันจะยิงมันดูนะใบหยกเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะปิ่นมุกทำไมมันไม่ตายอ่ะเข้าบ้านกันเถอะใบหยก
ปิ่นมุกใบหยก ไปไปปิ่นมุกใบหยกลูกปิ่นมุกใบหยก ปิ่นมุกใบหยก ไอ้มนุษย์หมาป่า แกฆ่าลูกฉันครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยแกไว้แน่ถึงฉันจะแปลงร่างเป็นหมาไม่ได้แล้วแต่ฉันก็ยังแปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์ได้ masked rider zero one เก่งเหลือเกินนะไอหมาตัวนี้ แกต้องเจอ ไรเดอร์คิก ไป ไรเดอร์คิกทำอะไรมันไม่ได้เลยเนี่ย เห็นทีต้อง พลัง คืน <laughs> เย้
คุณพ่อ
เอาปิ่นมุกประโยค ปิ่นมุกประโยคไม่เป็นอะไรเหรอลูก
ไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อหมาป่าแค่นี้ทำอะไรหนูไม่ได้หรอก
งั้นพ่อขอกลับร่างก่อนนะ อ่ะไปลูกไป ไปลูกกลับบ้านกัน
ค่ะคุณพ่อ
ดื่มเหล้ามันขมมาดื่มนมกันดีกว่า ต่อให้จะเสียน้ำตาแต่ร่างกายเรามันต้องดีก่อน ดื่มเหล้ามันขมมันไม่ดีหรอกน้องๆปิดไฟแล้วดื่มนมนอนรับรองร่างกาย